กล่าว เล่นๆนะฮะแต่กล่าวเล่นๆ
เอาเลยครับเอาเล่นๆเลยครับอันนี้เผื่อจะได้เป็นมุมมอง
ก็เหมือนที่เคยบอกไว้
ครับ
ก็เคยพูดไปแล้วนะตามที่ต่างๆนะฮะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น กล่าวพอไหมครับ
ครับ
มันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นนะฮะเป็นราคาเด็กๆนะของ Bitcoin
เด็กๆโอ้โหแล้วราคาผู้ใหญ่เนี่ยเท่าไหร่ฮะ
นะวันหนึ่งเนี่ยพอเราโตขึ้นเราย้อนมาดูเนี่ยเราเฮ้ยเมื่อก่อนนี้ Bitcoin 80,000 เองเหรออะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
นะครับเป็นราคาเด็กๆนะ
ครับ ก็อารมณ์เหมือนตอนนี้เรามองย้อนกลับไปสัก5 ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ผมจะกล่าวครั้งแรกนี่2016จำได้นักเรียนรุ่นนั้นน่ะรวยกันหลายคนนะ2016
ครับ อืม
2016นะกล่าวครั้งแรกบอกว่าขายบ้านขายรถซื้อเลย แล้วก็มีคนทำจริงๆด้วยแล้วก็รวยจริงๆเด็กผู้ชายคนหนึ่ง นะ บังเอิญมันบ้านกับรถมีน้อยหน่อย <laughs> เลย
<laughs>
นะ2016ในครั้งแรกครั้งที่สองก็ปีนี้แหละครับเมื่อตอนกลางๆปีที่มันยังไม่ขึ้นเลยด้วยซ้ำแต่มันมองเห็นแล้วเห็น pattern นะฮะ
ใช่
ก็เป็นการเริ่มกาวอีกครั้งหนึ่ง นะครับ
อืม
แต่การขึ้นครั้งนี้เนี่ยนะ มันจะต้องย่ออีกทีนึงก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นอย่า
อืม
คือ
ชะล่าใจ
ทุ่มซื้อเข้าไปแล้วถ้าไม่เข้าใจเนี่ยพอมันย่อเดี๋ยวจะเสียขวัญ นะฮะ
อืม
ก็ใจเย็น มันจะย่ออีกทีหนึ่งก่อนไม่มากครับนิดหน่อยเองแล้วพอมันขึ้นหลังจากนั้นเนี่ยถึงจะเป็นของจริง คราวนี้ to the moon ละ นะครับ
วัดเป้าได้ไหมครับที่บอกว่ามันอาจจะมีจังหวะของการย่อ นะมันจะเป็นดูจาก ตรงไหนยังไงครับแล้วที่บอกว่ามันมีโอกาสที่จะไปต่อเนี่ยที่เด็กๆอยู่เนี่ย นะเป็นยังไงบ้าง
ดูจากเทรนด์อันล่าสุดที่มันเป็น downtrend ชั่วคราวเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันก็ออกมาในรูปของ flag คือเป็นธงสี่เหลี่ยมดื้อๆลงมา <coughs> มันมีลักษณะพิเศษคือ ทุก sub wave ของมันเนี่ย A B C D E เนี่ยรวมเป็น A ใหญ่เนี่ยนะฮะทุก sub wave ของมันเนี่ยจะเป็น3หมด คือ3 3 3 3 3มันลักษณะพิเศษนะฮะคือไม่มี5โดยปกติการลงเนี่ยใน correction เนี่ยจะเป็นแบบ flat หรือแบบ zigzag เนี่ยมันจะต้องมี5อยู่อันหนึ่ง เป็น5 3 5หรือว่า3 3 5แต่นี่ไม่มีเลยแม้กระทั่งอันสุดท้ายเนี่ยก็1 2 3ไม่เป็น5ลักษณะมันบอกชัดนะฮะว่ามันเป็น flag ซึ่งเป็นการลงเนี่ย เล็กๆเนี่ย ใน up trend ใหญ่ นั้นเราก็ดูว่าถ้าเรา ทำ channel อันนี้ขึ้นมาได้เนี่ย โดยเราคำนวณจาก linear regression เส้นนี้ นะคำนวณเส้นนี้ออกมาจากการคำนวณนะฮะก็ขีดเส้นนี้ได้ แปลว่า area ของ above เส้นเนี่ย เท่ากับ area ของ under เส้นเนี่ย คำนวณมันเป็นวิธีการนะฮะ พอได้เส้นนี้ปั๊บเนี่ยเราก็บวกเข้าไป2 standard deviation เราก็ลบลง2
อืม
standard deviation อันนี้เป็นวิชาทาง statistics ซึ่งในคอร์สของชมรมก็สอนอยู่ ตั้งแต่เริ่มเลยนะใครที่เรียนถ้าบังเอิญจำได้ก็จะรู้ว่าอันนี้เราสอนมานานแล้ว มันดีมากคือมันจะทำว่า project ต่อออกไปถึงไหนก็ได้ ถ้ามันยังอยู่ในเทรนด์นี้เนี่ยนะฮะมันจะอยู่เด้งข้างล่างข้างบนเสมอ ไม่ทะลุนะ คราวนี้พอเราต่อออกไปปั๊บเนี่ยมันลงมาข้างล่างโอเคไม่ทะลุขึ้นไปข้างบนมันดันทะลุตรงนี้ อันนี้แหละทำให้เรา bullish เต็มที่เพราะมันออกจาก channel ไป แล้วก่อนออกจาก channel เนี่ยใน major downtrend อันนี้เนี่ยนะฮะ major downtrend อันนี้ ครั้งสุดท้ายที่มันขึ้นแล้วลงครั้งสุดท้ายเนี่ยมันฟอร์มตัวเป็น double bottom ซึ่ง bullish มาก double bottom ตรงนี้นะเราก็เลยรู้ว่าตรงนี้เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของขาขึ้น double bottom วิธีการก็คือว่าเมื่อเป็นจุดเริ่มต้นของขาขึ้นเราก็เข้าซื้อที่เขียวแรกคืออันนี้ พอซื้อที่เขียวแรกอันนี้มันก็ขึ้นต่อ นะขึ้นต่อไปเราคาดหวังอะไรคาดหวังว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็น movement ของ wave ที่เขาเรียกว่า1 A แล้วขึ้นไปเป็น strong B แล้วลงมาเป็น C นะฮะอันนี้ทางภาษาเทคนิคเขาเรียก running flat นะคือ flat เนี่ยมัน A B C C ยกนะแต่นี่ running flat มันขึ้นไปตลอดเลยนะ ซึ่งเป็นสัญญาณซึ่งจะคาดหวัง ได้นะฮะในเวฟ 1 2นะการจบ 1 2 ของ next degree wave 3 ของเราเนี่ยเป็น next degree wave 3 จากตรงนี้ จาก wave ใหญ่ตรงนี้ Centurion wave เนี่ยเราจบ wave 2 ตรงนี้ เราจบ wave 2 ครั้งใหญ่เมื่อประมาณ 1,600 1,700 แถวๆนั้นนะฮะ แล้วเสร็จแล้วเราเริ่ม wave 3 ซึ่งจะไปอีกไกลมากอีกหลายปีนะ wave 3เนี่ยอีกหลายปี จะได้เป็นแสนเป็นล้านนะแต่อีกนานนะฮะหลายปี ในส่วนของ wave 3ที่ขึ้นเนี่ยนะฮะ1 2ย่อยเนี่ยมันจะไม่ลงลึก แต่มันจะลงเป็น A B C เป็น running flat เราก็เลยรู้ว่าจุดที่มัน break จุดที่มัน double bottom อันนี้เป็นการเริ่มต้นการขึ้น พอเขียวปั๊บเราก็รู้มันจะทำ strong B เราก็รอ ถ้า strong B ปั๊บเราก็ issue warning ให้สมาชิกของเราได้ว่าซื้อนะฮะซื้อหมดเลยลุงแจกกาวตรงนี้ ซื้อมันก็ขึ้นจริงๆ เพราะว่า pattern มันเป็นอย่างอื่นไม่ได้ จากหนึ่งมาเป็นสองเนี่ย มันมีความเป็นไปได้เนี่ยแค่เป็น flat หรือเป็นซิกแซกถ้าไม่ใช่ flat ไม่ใช่ซิกแซกแล้ว มันก็ต้องเป็นอย่างเนี้ยเป็น strong B เป็น running flat หรือเป็นexpanded diagonal อะไรก็ว่าไป คือตำรามันมีอยู่อะเราก็เห็นชัดว่าเมื่อมันฟอร์มตัวเป็นรูป flag เนี่ย break out มันก็ขึ้นก็เท่านั้นเอง จริงๆก็เป็นวิชาการง่ายๆนะง่ายๆก็ bullish มา คราวนี้ถามว่าจะ bullish ไปถึงไหน การที่ตลาดอะไรก็ตามเนี่ยนะฮะมันทำ new high เนี่ยนะฮะมันจะไม่มีเป้าหมายแล้วว่าไปไหนเพราะมันทำ new high แล้วเนี่ย แต่ว่าเราจะทำหาเป้าหมายคร่าวๆได้นะเพื่อเป็นแนวทางคร่าวๆ โดยเราเอาลักษณะของ Fibonacci extension มาวัด จากตรงนี้จุดต่ำสุดโดยประมาณนะฮะมาที่สูงสุด แล้วก็ลงไปที่สองตรงนี้เนี่ยตรงนี้เราก็จะได้เป้าหมาย เป้าหมายแรกคือ 161.8%ที่ขึ้นเนี่ยตรงนี้ก็120,000กว่าๆตรงนี้เนี่ยนี่เป้าหมายแรก เราดูนะฮะว่าตรงนี้เนี่ยหนึ่งสองสามเรื่องเล็กมากเลย เล็กเกินไปหนึ่งสองสามเนี่ยมันควรจะขึ้นมาอย่างน้อยขนาดนี้ ใช่ไหม wave สาม wave ใหญ่เนี่ยก็มองไปที่ความน่าจะเป็นไปได้ตัวต่อไปคือ 261.8 ก็เป็นตัวนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ 200,000 ดอลลาร์เนี่ยหนึ่งสองสามคือเป็นอย่างนี้200,000 ดอลลาร์เลยคิดว่านะระยะยาวเนี่ยคงจะประมาณ200,000แต่ nature ของ Bitcoin เนี่ยมันจะขึ้นถึงที่สุดเสมอ อีกตัวหนึ่งก็คือ 423.6 เนี่ย มันก็น่าจะถึงตรงนี้ในที่สุดตรงนี้ 300,000โดยประมาณ แต่ถ้ามัน bullish มากๆมันจะเบรกพวกนี้ออกไปด้วยซ้ำคือยังไงก็ตามระยะสั้นสุดจนถึงระยะกลางถึงระยะยาวเนี่ย bullish ทั้งนั้น นะ เพราะฉะนั้นถึงตรงจุดเนี้ย ทุกคนต้องมี มาเป็นจุดซื้อ นะครับทุกคนต้องมีตรงนี้ คราวนี้ถ้าพลาดไปแล้วเนี่ยก็รอมันทำ correction อีกทีหนึ่ง เรามีสัญญาณให้เข้าเพิ่มค่อยว่ากันแต่จะซื้อตรงนี้เนี่ยมันสูงเกินไปแล้วแล้วมันหาจุด stop loss ไม่เจอ จะ stop ที่ไหนล่ะใช่ไหมมันจะเป็น money management ซึ่งใช้ไม่ได้ตอนนี้ถ้าใครเล่นตามระบบก็ ร่ำรวยกันไป รวยเยอะแยะเลยช่วงเนี้ยใครที่ไม่ได้เล่นตามระบบ ตกรถไปแล้วก็ เลียแผลไปเรื่อย พอแผลแห้งสนิทดีแล้วก็สัญญากับตัวเองซะ ว่าจะทำตามระบบ นะแค่นั้นเองครับเพราะฉะนั้นก็น่าสนใจว่าตอนนี้ มันลักษณะเป็นอย่างนี้นะฮะและขยายดูเนี่ยยังไม่มีวี่แววว่าจะลงเลย ที่ทำยังไงล่ะ ถ้ามันลงล่ะ ลงมา จนกระทั่งเกิดสัญญาณ bearish เช่นข้างในนี้มันแดงหรือมันลงมาหลุดจากแบนอันนี้ออกมามันมีเยอะแยะนะฮะแล้วแต่ใครจะใช้สัญญาณอะไร ถ้ามันลงก็ดีสิเราได้ take profit ที่เราลองมาตั้งแต่ต้นเนี่ย จะได้เงินนะ ถ้ามันไม่ลงล่ะถ้ามันขึ้นต่อล่ะ ขึ้นต่อก็ดีสิเราได้ run profit ไปเรื่อย เห็นไหมถ้าเราทำตามระบบนี้ลงก็ชอบขึ้นก็ชอบ แต่ถ้าเราไม่ทำตามระบบนะ พอจะลงก็โอ้ยฉันซื้อที่ยอดดอย พอมันขึ้นต่อก็โอ้ยฉันตกรถ มันอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นบทเรียนว่าทุกครั้งที่ตลาดมันขึ้นหรือลงรุนแรงเนี่ยให้ดูสัญญาณ เขียวแดงชมรมมันง่ายๆง่ายๆมันใช้ indicator คือ MACD ตัวเดียวเท่านั้นเอง เท่านั้นนะง่ายที่สุดละแต่มัน work ที่สุดไปใช้ได้ นะครับก็ลองพิจารณากันดูแล้วกัน